สวัสดีครับ วันนี้เรา จะต้องมีภารกิจที่จะต้อง เอารถไปซ่อมนะครับ รถคันนั้นก็คือรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของผมที่ผมซื้อเองนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้ Honda Sonic 125cc นะครับ เดี๋ยววันนี้ทางศูนย์จะเอารถสไลด์มาขนไปนะครับ ตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างนะ ก่อนที่ศูนย์จะ มาเอารถไปเดี๋ยว ผมบอกก่อนแล้วกันว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยเบรกติดครับ เบรกหลังเนี่ยมันติด เบรกหลังมันติด มันติดนะครับ เบรกหลังมันติด เบรกหน้ามันรั่ว ปั๊มเบรกบนนะครับด้านหน้าเนี่ยมันซึมนะครับมัน กินขี้เกลือหมดแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือสายคลัตช์มันขาด งอกแงกเลยครับ รถสตาร์ทปกติผมสตาร์ททุกอาทิตย์เนาะ จริงๆผมซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปเปลี่ยนเนาะ น่าจะมีสายคลัตช์ดูสิถุงเก่าหมดแล้ว มีสายคลัตช์ มีกระปุกน้ำมันเบรกหลังนะครับ นี่มีปั๊มเบรกด้านหลัง นะครับ แล้วก็มีปั๊มเบรกด้านหน้า ปั๊มเบรกบนด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยว ศูนย์บอกว่าจะเข้ามา9 โมงนะครับตอนนี้8 โมงกว่า ก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนนะครับว่ารถมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ สตาร์ทได้ปกติครับมีปัญหาก็คือขับไม่ได้เพราะว่าสายคลัตช์ขาด เบรกปั๊มหลังด้านล่างติดนะครับ ปั๊มหน้าด้านบนซึมนะครับต้องไล่น้ำมันเบรกใหม่ หน้าหลังแล้วก็ข้างหลังนี่ผมเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยผม อยากจะทำกับเดิมนะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไง ตรงเกียร์โยงเนี่ย ก็ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอรถมารับนะครับ9 โมงเดี๋ยวจะมาลองสตาร์ท นี่กุญแจ นี่หน้าใหม่นะหน้าใหม่ ฝุ่นจับเลย ไม่ได้ขับมาปีหนึ่งแต่ว่าสตาร์ทตลอดนะ ดึงโช้คปื๊ด กดปุ่มสตาร์ท ติดเลยชึ่งเดียว สตาร์ทติดนะ ไป ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว